ตรงนี้นะครับหมายเลขคดีจ53/2566นะครับผู้ต้องหานายสุขสันต์เคนดานะครับที่ทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายธุรการคดีเขาติดต่อประสานงานเนี่ยนะครับ
ครับ
ตรงนี้ผมจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับในประเด็นที่สำคัญนะครับเพื่อจะได้เข้าใจตรงกัน
ครับ ครับผม
นะครับเพราะว่าตรงนี้ก่อนที่เราจะดำเนินการอะไรนะครับให้คุณฟังข้อมูลตรงนี้ก่อนจะได้เป็นประโยชน์กับตัวคุณนะครับ
อ๋อครับครับผม
ครับเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคมปี 66 นะครับที่ผ่านมาทางสภ.แม่สอดเนี่ยนะครับได้จับกุมผู้ต้องหาหนึ่งรายนะครับศาลตามหมายจับศาลจังหวัดสุโขทัยนะครับคือนายสุขสันต์เคนดา
ครับ
นะครับผู้ต้องหารายนี้เป็นผู้ต้องหาในคดีค้ายาเสพติดและสมคบฟอกเงินนะครับ
ครับ
ในขณะที่เข้าจับกุมได้นะครับตรวจยึดของกลางได้หลายรายการนะครับแต่หลักๆเลยที่เชื่อมโยงมาถึงตัวคุณเนี่ยครับจะเป็นสมุดบัญชีธนาคารกรุงไทยลงท้ายด้วยหมายเลข 9438 นะครับซึ่งได้เปิดใช้งานนะครับภายใต้หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของคุณนะครับที่ลงท้ายด้วยหมายเลข 9471 นะครับ ชื่อบัญชีอาทิตย์สมศิริตรงนี้เราได้เป็นคนเปิดบัญชีเล่มนี้ขึ้นมาหรือเปล่าครับ
ใช่ครับบัญชีผมครับผม
ของเราคือลงท้ายด้วย 9438 ถูกต้องไหมครับ
อ่าใช่ใช่ครับ
ครับก็คือตรงนี้เมื่อทางเจ้าหน้าที่สภ.แม่สอดนะครับจับกุมตัวผู้ต้องหาได้ก็คือได้มีการส่งตัวมายังสภ.คีรีมาศนะครับซึ่งเป็นสภ.ที่รับผิดชอบในคดีนี้นะครับ
ครับ
ซึ่งจากการสอบปากคำผู้ต้องหานะครับผู้ต้องหาได้ให้การซัดทอดถึงตัวคุณนะครับ ตรงนี้จริงหรือเปล่าครับที่ว่าคุณเนี่ยเป็นคนขายสมุดบัญชีเล่มนี้ครับ
อ๋อผมไม่ได้ขายน่าจะมีคนหยิบเอาไปอะไรประมาณหายหรืออะไรอย่างงี้ครับผมไม่ได้ขายนะครับ
ครับเพราะว่าเดี๋ยวตรงนี้นะครับเบื้องต้นอีก72 ชั่วโมงข้างหน้าเนี่ยนะครับทางเจ้าหน้าที่ป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนะครับ
ครับ
จะเข้าทำการอายัดเส้นทางการเงินนะครับผู้ต้องสงสัยในคดีของนายสุขสันต์เคนดานี้ทุกคนขอไปกับทุกท่านนะครับ
ชื่ออะไรนะครับผมชื่ออะไรนะครับพี่
เพราะว่าตรงนี้ ผู้ต้องหา ชื่อใครครับชื่อจำเลยหรือว่าใคร
ชื่อจำเลยผู้ต้องหาครับที่โดนจับอะครับชื่ออะไรนะ
สุขสันต์เคนดาครับ
สุขสันต์เคียงจาใช่ไหมฮะ
เคนดาเคนดา
อ๋อครับครับผม
ดอเด็กอาดา
ครับครับ
ครับก็คือตรงนี้นะครับที่ต้องทำการอายัดเส้นทางการเงินต้องใส่ในคดีนี้นะครับเพราะว่าต้องป้องกันนะครับเพื่อไม่ให้ความเสียหายมันกระจายไปกว้างกว่านี้นะครับ
ครับ
เพราะว่าตัวนี้ถ้าเกิดว่าหากคุณไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับให้คุณเนี่ยนะครับเดินทางมาที่สภ.คีรีมาศนะครับเพื่อมาให้การกับทางเจ้าหน้าที่นะครับเพื่อยกเลิกการดำเนินคดีต่อตัวคุณนะครับ
อ๋อสภที่ไหนนะครับผม
ตรงนี้เราสะดวกเดินทาง ที่ครับจังหวัดสุโขทัยครับ
อ๋อ เดี๋ยวพอดีผมอยู่ดอนเมืองพอดีอะครับก็คือให้ผมซื้อตั๋วไปที่ไหนนะครับผม
มาที่สุโขทัยครับตรงนี้มีสนามบินใกล้ๆตรงไหนลงได้บ้าง
อืมเดี๋ยวผมต้องไปเช็คข้อมูลที่สนามบินเนาะว่าเออครับแต่ว่าคดีที่ทางเขาโดนเนี่ยเขาโดนคดีอะไรนะครับ
เป็นคดีค้ายาเสพติดและสมคบกันฟอกเงินนะครับ
อ๋อคดีค้ายาใช่ไหมฮะ
ก็คือพบสมุดบัญชีธนาคารภายใต้ชื่อคุณถูกต้องครับเพราะว่าทางสารวัตรสอบเอง
อ๋อ ยากี่เม็ดนะครับผมยากี่เม็ดนะฮะ
ตรงนี้ก็คือทางท่านสารวัตรถนอมนะครับกลัวว่าคุณจะเป็นแพ้รับบาปนะครับเพราะจากการตรวจสอบแล้วพบว่ามีผู้เสียหายหลายท่านนะครับที่ไม่ใช่คุณนะครับ
อ๋อ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเส้นทางหรือว่าบัญชีธนาคารของเราทุกบัญชีเนี่ยนะครับ
ครับ
ถูกอายัดแล้วเนี่ยนะครับมันจะไม่เป็นผลดีต่อตัวเรานะครับ
ครับ ยานี่เป็นยาอะไรครับยาบ้ายาไอซ์ยาอะไรหรือยาอะไรครับที่โดนนะฮะ
ก็คือยาเสพติดนะครับตรงนี้ครับถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะทราบเรื่องตรงนี้คุณให้คุณเดินทางเข้ามานะครับหรือว่าถ้าไม่สะดวกเดินทางเข้ามาก็แจ้งกับทางกับผมเดี๋ยวผมจะไปแจ้งกับทางท่านสารวัตรถนอมให้นะครับว่าสามารถดำเนินการอย่างไรได้บ้างนะครับ
อ๋อ ครับครับก็แจ้ง ก็คือถ้าไปสักถ้าผมขอไปพรุ่งนี้ได้ไหมฮะวันนี้อาจจะไม่ทันอะไรนะฮะขอไปพรุ่งนี้ได้ไหมครับ
เป็นพรุ่งนี้ช่วงเวลาไหนดีครับเดินทางมา
ผมว่าจะออกเช้าเลยครับ7 โมงก็ออกเลยครับผม7 โมง8 โมง
ทางนั้นก็เดี๋ยวตรงนี้นะครับเดี๋ยว ให้เราเดินทางมาภายในวันพรุ่งนี้นะครับ
อ๋อได้ใช่ไหมครับผม
ได้ครับถ้าเกิดว่าไม่สะดวกเดินทางเข้ามาก็คือต้องทำการนะครับสอบปากคำนะครับในการบันทึกภาพและเสียงนะครับผ่านระบบ Smart Safety Zone นะครับเพื่อบันทึกคำให้การของตรงนี้นะครับ
อ๋อ ครับครับ
เพราะว่ามีผลเหมือนกันนะครับจะเดินทางมาหรือว่าจะดำเนินการผ่านช่องทางนี้นะครับ
อ๋อ คือถ้าผมไม่ไปสะดวกไปแต่ว่าผมคุยกับเจ้าหน้าที่ทางโทรศัพท์ก็ได้เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็คือทำการบันทึกเสียงนะครับผ่านระบบ Smart Safety Zone นะครับผ่านเครื่องการบันทึกเสียง นะครับเพื่อส่งให้กับทางอัยการเป็นผู้พิจารณานะครับกรณีที่ว่าเป็นคดีค้ายาเสพติดและสมคบฟอกเงินนะครับ
อ๋อเงินฟอกเงินนี่ไอเส้นทางการเงินเงินเยอะไหมฮะเงินหมุนเวียนในบัญชีฮะ
ก็คือของคุณตัวนี้คือประมาณ7 ล้านกว่าบาท
โอ้7 ล้านเลยเหรอครับ
ใช่ครับเพราะว่าตัวนี้ก็คือต้องมีการตรวจสอบแหล่งที่มาของทรัพย์สินคุณนะครับ ว่าคุณเนี่ยนะครับเข้าข่าย
อืม
คดีนี้ไหมนะครับ ถ้าเกิดว่าเรายืนยันว่าเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยนะครับถ้าเราไม่สะดวกที่เดินทางเข้ามาเราก็ต้องทำการให้การกับทางเจ้าหน้าที่ตรงนี้หรือว่าเราอาจจะอายที่ว่าเกิดเรื่องตรงนี้กับตัวเราไม่ว่าจะเป็นหน้าตาทางสังคมหรือต่างๆก็สามารถแจ้งได้ผมก็จะช่วยเหลือคุณในการไปแจ้งกับทางท่านสารวัตรถนอมให้นะ
อ๋อ ครับครับแจ้งให้นะครับพอดีผมว่าผมก็ว่าจะไปนะแต่ว่างานก็ค่อนข้างจะยุ่งครับก็คืองั้นผมคุยกับทางสารวัตรเนาะว่ายืนยันว่าผมเป็นผู้บริสุทธิ์ครับผมไม่ได้ไปขายยาบ้าขายยาอะไรเงี้ยฮะผมยืนยันตัวตนนะครับผม
ครับ
ครับ
ทางนั้นก็เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมจะ ถือสายเนี่ยนะครับไปแจ้งกับทางท่านสารวัตรให้นะครับแล้วก็เดี๋ยวให้คุณฟังไปพร้อมกับทางผมนะครับ
ครับผม ครับ
เดี๋ยวตรงนี้ถือสายรอสักครู่ครับ
ได้ครับผม
ขออนุญาตครับท่าน
ครับผม
เบื้องต้นติดต่อผู้ต้องสงสัยนะครับในคดีฟอกเงินของ นายสุขสันต์เคนด่านครับคุณอาทิตย์สมศิริได้แล้วนะครับ
ครับผม
อ่าครับผม
ครับ
ตรงนี้เบื้องต้นนะครับทางผู้ต้องสงสัยนะครับไม่สะดวกที่จะเดินทางเข้ามาให้การกับทางเจ้าหน้าที่ในวันพรุ่งนี้นะครับเบื้องต้นสามารถดำเนินการช่วยเหลือยังไงได้บ้าง
เขาวันนี้หรือว่าวันพรุ่งนี้เขาก็ไม่สะดวกเดินทางเข้ามาใช่ไหมครับผู้กอง
อาจจะครับเพราะว่าเนื่องด้วยการงานอาจจะติดหน้าที่การงาน
ต่างพื้นที่เนาะ งั้นเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวให้ทางผู้กองเนี่ยส่งเอกสารนะครับหนึ่งเนี่ยก็คือ หน้ารูปผู้ต้องหานะครับแล้วก็เอกสารใบบันทึกการจับกุม นะครับหน้าสมุดบัญชีที่เกี่ยวข้องกับตัวเขา
อ่า
นะครับแล้วก็ชี้แจงนะครับเอกสารต่างๆแล้วก็สรุปสำนวนคดีนะครับให้ผมไปในเย็นนี้นะครับ
ภายในเย็นนี้นะ
ครับแล้วเสร็จแล้วก็ไปเรื่องที่ห้องแล้วกันนะ
ครับ
เชิญ
ขออนุญาต ตรงนี้เดี๋ยวคุณอยู่ที่ไหนนะครับเวลานี้ครับเดี๋ยวผมจะแจ้งขั้นตอนในการบันทึกเสียงตรงนี้ให้
พอดีผมมาธุระที่ดอนเมืองฮะผมอยู่ใกล้สนามบินนะฮะ
อ๋ออยู่ใกล้สนามบินนะครับ
ครับผม
ในการบันทึกเสียงตรงนี้ครับในการบันทึกภาพและเสียงครับ
ครับ
จะมีไม่กี่ขั้นตอนนะครับเพราะว่าตรงนี้มันห้ามมีเสียงอื่นหรือว่าเสียงบุคคลที่สามแทรกเข้ามานะครับในระหว่างการบันทึกคำให้การครับ
อ๋อ ครับครับผมได้ครับ
เพราะว่าตรงนี้มันจะไม่สามารถนำไปใช้เป็นหลักฐานในชั้นศาลได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าทางศาลท่านรับฟังเนี่ยนะครับจะมองว่ามีบุคคลที่สามเนี่ยบังคับให้คุณพูดอยู่นะครับ
อืม อ๋อครับครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ดอน
สภาพแวดล้อมเรามีคนอื่นอยู่ด้วยไหม
อยู่ดอนเมืองครับผม
อยู่ดอนเมืองนะครับ
ครับ
ตรงนี้เราสามารถถามพื้นที่ส่วนตัวได้ไหมครับหรือว่าตอนนี้อยู่ที่พื้นที่ส่วนตัวแล้วครับ
อ๋อมันก็มีคนเดินผ่านเดินอะไรผมก็คุยยืนคุยยืนคุยปกติครับก็มีคนเดินผ่านไปผ่านมาครับ
ครับครับครับโอเคครับ
ครับ
ก็คือตอนนี้อยู่ที่ดอนเมืองนะครับ
ใช่ครับอยู่ดอนเมืองครับผม
ตอนนี้กำลังเดินทางที่ไหนเนี่ย
อ๋อพอดีมาทำธุระครับผมมาทำธุระ ต่างๆครับผมก็มาธุระครับผม ครับ
ครับครับ
ครับ
อาจจะตรงนี้เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมเตรียมเอกสารสักครู่หนึ่งครับ
ครับ
แล้วตัวคุณคิดว่าเป็นไปได้ไหมที่ว่าเพื่อนคุณจะเอาข้อมูลไปขายในตลาดมืดนะครับเพื่อให้เกิดเรื่องตรงนี้นะ
อืมไม่แน่ครับเพื่อนผมมันก็เราก็ไม่รู้นะเพื่อนดีก็มีเพื่อนไม่ดีก็มีครับก็อาจจะเอาข้อมูลผมไปขายบ้างอะไรบ้างก็อาจจะเป็นไปได้นะครับผม
ครับเพราะว่าหนึ่งในข้อมูลของคนเราเนี่ยมันสามารถซื้อขายกันได้ครับเพราะอยู่ที่หน้าที่การงานของเราว่าจะถูกจะแพงก็คือจะอยู่ที่ตรงนี้เลยหลักๆนะครับ
ครับ ถูกต้องถูกต้องครับ
ก็คือเดี๋ยวตรงนี้นะครับในการบันทึกคำให้การตรงนี้นะครับต้องทำการบันทึกผ่านทางไลน์ถ้าไลน์คุณสามารถค้นหาได้ด้วยเบอร์หรือว่า ID ครับ
อ๋อไลน์ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ผมไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ครับผมเล่นไม่ค่อยเป็นนะผม ไม่ค่อยถนัดไอ้พวกไอ้อย่างนี้ด้วย
ตรงนี้ไม่เป็นไร
ครับครับ
แค่ทำการโทรวิดีโอคอลเพื่อเห็นหน้าเห็นตากันนะครับในการยืนยันตัวตนนะครับบันทึกคำให้การตรงนี้นะครับ
อ๋อครับครับ
อะไรคุณสามารถเป็นเบอร์หรือว่า ID ครับในการค้นหาตรงนี้
ไม่อันนี้ครับผมไม่ค่อยเล่นนะเท่าไหร่ครับไอ้ไลน์อะไรนะฮะ
อาจจะไปดูให้หน่อยครับว่าเป็นเบอร์หรือว่า ID นะครับ
อ๋อ ไม่ไม่อ่ะได้ครับเดี๋ยวผมดูให้เนาะว่าเป็นไลน์ ID ปกติก็ไม่ค่อยได้ <coughs> มีแต่ว่ามันก็ไม่ได้เล่นได้อะไรครับนานแล้วนะผมไม่ได้เล่นไลน์เล่นอะไรมาเป็นปีแล้วส่วนมากจะเน้นโทรคุยโทรศัพท์ผมมันก็อันนี้ครับก็
ครับครับ
เป็นแบบปุ่มครับใช้ผมก็ไม่ค่อยถนัดไอ้พวกนี้ด้วยนะครับเพราะว่าเคยเจอแบบว่าเขาบอกว่าที่ไอ้แก๊งหลอกโอนเงินอะไรโอนเงินเนาะผมก็ไม่ค่อยได้เล่นอะไรเท่าไหร่ครับ
อ๋อครับ
ยิ่งพี่มาบอกว่าไอ้ผมไปเจออะไรขายยาเสพติดอันนี้ผมยิ่งเครียดนะพี่นะผมก็
อ๋อ
ครับครับ
ครับ ถ้าเรายืนยันว่าเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปวิตกกังวลใจอะไรนะครับเพราะว่าตรงนี้ทางเจ้าหน้าที่เองเนี่ยก็กลัวว่าคุณจะไปเป็นแพะรับบาปนะครับ
อ๋อครับครับ
เลยต้องการให้คุณเนี่ยมาให้การเพื่อที่ว่าตรงไหนจริงตรงไหนเท็จจะได้รู้นะครับ
อืม ครับครับพี่
เดี๋ยวตรงนี้ไปดู ID ไลน์ดูไลน์
ขอบคุณพี่มากเนาะที่เป็นห่วงผมนะครับพี่
ไลน์เป็น ID หรือว่าเบอร์ครับ
มันไม่ได้เล่นพี่ไลน์ผมโทรศัพท์แบบปุ่มอะฮะ
คุณต้องฟังครับหนึ่งเลยเนี่ยนะครับ
ครับ
72 ชั่วโมงตรงนี้ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ได้มีการนะครับให้การกับทางเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับ
ครับ
ซึ่งตรงนี้นะครับเส้นทางการเงินของคุณทั้งหมดนะครับจะถูกทำการอายัดนะครับโดยหน่วยงานปปงนะครับหรือว่าป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนะครับ
อืม อายัดเงินผมเลยเหรอครับ
ก็คืออายัดทุกบัญชีธนาคารของคุณนะครับเพราะว่าตรงนี้นะครับผู้เสียหายเนี่ยไม่ได้มีแค่คุณนะครับ
อ๋อเดี๋ยวผมถ้าอย่างนี้ผมต้องรีบไปถอนออกมาก่อนได้ไหมฮะ
สรุปคุณยังไงนะครับ
เอาพี่บอกว่าเขาจะอายัดเงินผมผมขอออกไปถอนก่อนได้ไหมครับพี่
อายัดทุกบัญชีครับตรงนี้ครับ
อ่ะตอนนี้อายัดยังครับพี่ ตอนนี้เขาอายัดไอ้เงินในบัญชีผมยังครับผม
เดี๋ยวผมให้ทางเจ้าหน้าที่พื้นที่ลงพื้นที่จับกุมเลยครับ
อู้ยอย่ามาจับผมนะพี่
เดี๋ยวไปเอาตัวคุณมาเลย
ผมไม่รู้เรื่องนะผมไม่ได้ขายยาเลยพี่มาจับผมได้ไงพี่
เดี๋ยวดูครับว่าได้ขายหรือไม่ได้ขายนะครับเพราะว่า
อุ้ยผมไม่ได้ขายพี่ยาอะไรพี่
หลักฐานตรงนี้มันก็มัดตัวคุณได้อยู่แล้วครับเพราะว่าสมุดบัญชีธนาคารก็เป็นสมุดบัญชีธนาคารภายใต้ชื่อของคุณนะครับ
ยาบ้าหรือยาอะไรพี่ โอ้งานเข้าแล้ว ว่าแม่ผมโดนนี่กี่ปีอะพี่เขาจับผมเนี่ย
อย่ามาทะลึ่งนะครับ
ไม่ไม่ทะลึ่งพี่ผมเครียดจริงเนี่ยผมทะลึ่งอะไรพี่ผม ซีเรียสนะเนี่ย ทะลึ่งอะไรพี่ผมก็เครียดนะพี่บอกว่าผมไปอะไรนะเอาชื่อผมไปค้ายงค้ายาอะไรผมไม่รู้เรื่องนะพี่ผมก็บริสุทธิ์เนาะ
เดี๋ยวก็ดูครับว่าคุณบริสุทธิ์หรือว่าไม่บริสุทธิ์นะครับเดี๋ยวเจอกันที่สภ.ครับ
สภอะไรครับพี่
สวัสดีครับ
สภอะไรครับ